สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับการ แนะนำระบบนะครับ ระบบนี้จะเป็นระบบเกี่ยวกับการเก็บวัคซีนในการฉีดวัคซีนของเด็กนะครับ ในโรงพยาบาลนะครับ คราวนี้เรามาเข้าสู่ระบบเลยดีกว่านะครับ มาดูว่าระบบทำงานยังไงนะครับ ก็เข้าแอดมินนะครับหนึ่งสองสามนะครับ รหัสผ่าน พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีการฉีดวัคซีน มีชนิดวัคซีน มีผู้ใช้งาน แล้วก็มีโปรไฟล์นะครับ นี่ประมาณนี้ โปรไฟล์สามารถเป็นรหัสผ่านได้นะครับ คราวนี้เรามาที่ชนิดวัคซีนก่อนเลยดีกว่านะครับ เราก็เพิ่มข้อมูลวัคซีนได้ครับ ว่าเราจะมีวัคซีนชนิดอะไรบ้างครับ เช่นมี อาร์ เอส วี นะครับ มีวัคซีนเกี่ยวกับ โรค หวัด ผมก็ไม่แน่ใจกันว่ามีวัคซีนอะไรบ้างนะ มี อาร์ เอส วี มีโรคหวัด มีโรคหัด แล้วก็มี บาดทะยักแล้วกัน โอเคนะครับ ก็ สมมติว่ามีทั้งหมดสี่วัคซีนนี้นะ ต่อมาเป็นผู้ใช้งานนะครับ เพิ่มผู้ใช้งาน ข้างนอกนี้แอด แอดมินก็เพิ่มข้อมูลนะครับ ก็ใส่ชื่อผู้ปกครองไปก็ได้ครับ อ่านายสมชายเรียนเก่งแล้วกันนะครับ ใส่เบอร์โทรลงไป นะครับ อีเมลใส่ลงไปครับ ที่อยู่ใส่ลงไป ผู้ปกครองครับ อาจจะเป็นชื่อพ่อหรือชื่อแม่ก็ได้นะลงไป ก็ชื่อผู้ปกครองก็ ชื่อคนเดียวกันเลยแล้วกันนะครับ รหัสผ่าน อ่า ชื่อแล้วก็บอกอาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับ หนึ่ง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  กดบันทึกครับ อันนี้บันทึกของ user นะนะ ผู้ปกครองก็สามารถเข้ามาดูได้ว่าล็อกอินเข้าระบบว่าเฮ้ยลูกเราเนี่ย ฉีดวัคซีนไปกี่เข็มแล้ว ฉีดไปตอนวันไหนยังไง แล้วก็มีหมอเขานัดวันไหนบ้าง ก็สามารถเข้ามาดูในระบบได้นะครับ ต่อมาก็มาจัดการลูกครับตรงนี้นะครับ จัดการ ก็มาเพิ่มข้อมูลลูก เพราะว่าผู้ปกครองหนึ่งคนอาจจะมีลูกหลายคนก็ได้นะครับ เข้าใจใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ใส่รหัสบัตรประชาชนของลูกลงไปครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์ศูนย์ อ่ะส่วนชื่อนามสกุลลงไปครับ เด็กชาย อ่านเก่ง เรียนเก่ง นะครับ วันเกิดนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ สมมติว่าตามนี้นะ ที่อยู่ นะครับ ใส่บันทึกลงไป นี่ก็เพิ่มข้อมูลลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ผู้ปกครองคนนี้มีกี่ลูกกี่คนก็ใส่เข้าไปนะครับ จัดการ ต่อมาเป็นการฉีดวัคซีนนะครับ เราก็กดเพิ่มข้อมูล เลือกลูกครับ เนี่ย ลูกคนนี้ครับ หรือจะ search อาจจะ search จากตรงนี้ก็ได้ นะครับ พอเลือกแล้วปุ๊บใส่น้ำหนักลงไปครับ ชั่งแล้วปุ๊บ อ๋อ ตอนนี้น้ำหนัก สามโล ส่วนสูง แปดสิบห้า นะครับ ฉีดเข็มที่หนึ่งครับ วัคซีนก็คือ บาดทะยัก วันที่ฉีด วันที่สี่ นะครับ ฉีดครั้งต่อไปวันที่ สามสิบ กดบันทึกครับ นะจะขึ้นมาแล้ว ต่อไปเพิ่มข้อมูลอีกนะครับ น้ำหนัก สามจุดห้า สูง ร้อย ตอนนี้สูงร้อยละ อ่ะ เข็มที่สองละ ฉีด อาร์ เอส วี วันที่ฉีด นัดทั้งครั้งต่อไป นะครับ กดบันทึก โอเค ต่อไปครับ ผู้ปกครองก็ออกจากระบบนะ อ่า ออกจากระบบนะครับ ผู้ปกครองก็เข้ามาที่บ้านนะครับ ก็สามารถมาดูประวัติได้ว่าเราฉีดไปวันไหน ฉีดครั้งต่อไปเมื่อไหร่ เห็นไหมครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นประวัติการฉีดวัคซีนของลูกนะครับ ในโรงพยาบาล